โอ้โห ค่อนข้างหวานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ทุกคนวันนี้เรามา ชิมแก้วมังกรนะครับ วันนี้เรามีสมาชิกใหม่ของสวนเฌอแลนด์นะครับ แก้วมังกรเหลืองทองอิสราเอลนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา ชิม แก้วมังกรพันธุ์ Golden Israel นะครับ จะมาเทียบกับ แดงสยามว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยว เราเริ่มจาก พระเอกของเราก่อนดีกว่า ตัว Golden Israel นะครับ เดี๋ยว เรามาผ่าดูเนื้อกันนะ อันนี้ผลของเขาก็จะเป็น สีเหลืองทองนะครับ เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ปลายก็จะเป็นเขียวๆ คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับแดงสยามนะครับ แต่เป็น ผิวจะเป็นสีเหลืองครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อข้างในกันนะครับ การผ่าปึ๊บ ว้าว ครับ นี่นะครับ เนื้อข้างในของ Golden Israel นะครับ แก้วมังกรทองอิสราเอลนะ ก็เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้จะค่อนข้างฉ่ำนะ เป็นจุยซี่นะครับ เป็น ก็ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะเป็นแบบ เนื้อฉ่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาคว้านเนื้อดูกันนะครับ นี่นะ คว้าน เดี๋ยวคว้านตรงกลาง นี่นะครับ เดี๋ยวเอาคว้านตรงกลางตรงนี้ไป ใส่แก้วไว้ เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะคั้นน้ำ ไปวัดความหวานกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนนะ เดี๋ยวผมจะชิมก่อน นะ เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบ texture มันไม่เหมือนกับแก้วมังกรธรรมดาครับ เป็นฉ่ำน้ำเหมือนวุ้นนะนะ เดี๋ยวลองชิม อืม มีกลิ่นเฉพาะตัวด้วยนะครับ เป็นกลิ่นหอมหอมหอมอ่อนๆนะ เออ ไม่เหมือนแก้วมังกร ดูลักษณะแล้วเหมือนวุ้นเลย อืม หวาน เดี๋ยวมาวัดค่าความหวานก่อน เดี๋ยว บดเอาน้ำก่อน ก็ขูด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 นะครับ แล้วก็ใส่แก้ว เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่นะครับ โอเค น่าจะพอ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ค่อนข้างหวานเลยนะครับ สิบห้าจุดเก้า บริกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหวานเลยทีเดียว นะฮะ ก็ สำหรับเนื้อนะครับ พอเราตักออกมาก็เนี่ย ความพิเศษของเจ้าพันธุ์นี้นะครับ มันจะ แนะนำให้กินก็คือใช้ช้อนตักนะครับ เพราะว่าตัวเปลือกนะฮะ ถ้าดูเนี่ย เปลือกก่อนที่จะถึงสีเหลืองขาวเนี่ย กินได้หมดเลยนะครับ นิ่ม เอาช้อนตักออกมาเนี่ย ในส่วนที่ไม่มีเมล็ดเนี่ย นิ่มแล้วก็ รสชาติก็ยังหวานเหมือนแกนกลางนะฮะ ก็กินได้หมดเลย ดูนะครับ เห็นไหม ส่วนที่เป็นเปลือกเนี่ย มันจะนิ่มกินได้หมด พันธุ์นี้ก็จะค่อนข้างนิ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา คอมแพร์กับ เจ้าแดงสยามดูว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ แดงสยามก็ โอ้โห ดูมีด ความเป็นแดงสยามก็คือ ดูเนื้อครับ แดงแป๊ดนะฮะ ออกไปทางม่วงเลยด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็ เรื่องความจุยซี่นี่ก็คือฉ่ำ ฉ่ำน้ำแน่นอนนะฮะ มาดูกัน ช้อนเราไปไหนแล้ว โอเค ช้อนอยู่นี่ ก็เดี๋ยวค่อยๆขูดเนื้อ น้ำ เนี่ย ความจุยซี่นะครับ ค่อยๆขูด ดูดิ ยอด ความจุยซี่ของน้ำ เนี่ยแดงสยาม น่าจะพอละ โอเค ดู ดู texture เนื้อ ตักเข้าไปก็ มันอาจจะไม่เป็นวุ้นเหมือนกับ กับ เอ่อ Golden Israel นะฮะ แต่ก็จะไปในทางกรอบแบบฉ่ำน้ำ นะครับ ก็จะไม่เหมือนเวียดนามซะทีเดียว เวียดนามก็ออกไปทางกรอบ อันนี้ก็ค่อนข้างเนื้อแน่นกรอบ นะฮะ โอเค ดูกัน น้ำน่าจะพอสำหรับที่เราจะวัดค่าความหวานได้แล้ว ดูสิ โอเค เดี๋ยวเรามาวัดค่าความหวานกัน ว้าว ถือว่า ชนะขาดเลยครับสำหรับ แดงสยามครับ สิบเก้าจุดสี่ ความหวานก็ หวาน กว่าตัว เหลืองอิสราเอลนะครับ ครับ ก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ ได้รับความนิยมในบ้านเราเหมือนกันนะครับ ตัวแดงสยามก็ สิบเก้าจุดสี่ ก็ถือว่าหวาน หวานมาก หวานจัดเลย ตัว Golden Israel อาจจะสู้ไม่ได้ แต่ texture เนื้อไม่เหมือนกันนะ ใครที่ชอบหอม เนื้อที่มีกลิ่นหอม แล้วก็เป็นวุ้นนะฮะ ก็แนะนำเหลืองอิสราเอลดีกว่านะฮะ แต่ถ้าใครแบบชอบฉ่ำน้ำ แต่เนื้อแน่นๆ ก็อาจจะมาทาง แดงสยามนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็วันนี้ก็เราก็มาชิมแก้วมังกรก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ ใครที่ ชื่นชอบการกินแก้วมังกรก็อาจจะเปิดใจยอมรับ พันธุ์ใหม่ๆบ้างนะอย่างตัวนี้นะ ตัวเหลืองอิสราเอลนะครับ ก็กำลังเข้ามาเป็น พันธุ์ที่ popular ในบ้านเรานะฮะ ก็หาซื้อหาทานกันได้นะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> อร่อยใช่ไหม เยี่ยมเยี่ยม